อีกเพลง
อีกเพลงล่ะ
เอาอีกเพลง รอพิธีกร
เงินทองเงินทองเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆและไม่มีมายาของจริงๆและไม่มีมายาเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆและไม่มีมายาของจริงๆและไม่มีมายาปลูกผักทำนาทำไร คนไทยใช้ภูมิปัญญา ฝึกฝนและก็ศึกษาพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปเอาเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริง จำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆและไม่มีมายาของจริงๆและไม่มีมายา พวกเราเกษตรโยธิน ทำกินแบบสบายใจ สารเคมีเราก็ไม่ใช้เพราะเราห่วงใยสรรพสัตว์ในดิน เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆและไม่มีมายาของจริงๆไม่มีมายาก้าวไปด้วยใจมั่นคง ซื่อตรงและมีความจริงใจ ภูมิปักวิถีไทยๆทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงเอาเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริง จำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆไม่มีมายาของจริงๆเราไม่มีมายา เดี๋ยวแจกสร้อยนะครับ เงินทอง ข้าวปลา จำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆของจริงๆเงินทอง มายาไม่ใช่ของนอกกายไปเปลี่ยนเนื้อเพลงเขาอะ
ต้นฉบับอยู่นี่
ต้นฉบับอยู่นี่เลย โอ้ ยังไม่ไปไหนเลยพอเปลี่ยนซะแล้ว
ตามจริงมันเป็นของนอกกายไง เป็นของมายา
ผมว่าไอ้บางเรื่องที่มันผิดมันก็หัวเราะกันได้นะถ้าไม่ซีเรียสกับมันนะ ถ้ามันซีเรียสนะโอ้ยไม่ได้เพลงกูผิดไม่ได้มันตีกันตายไปแล้ว โอ้ยไม่ได้สีกูผิดไม่ได้ ว่าสีกูได้ไง เอานะ เงินทองเป็นของ ข้าวปลาที่เป็น จำไว้ทั้งชาย ของจริงๆของจริงๆ ร้องอีกสิ จับได้แล้วนี่เองโดดมาคนเดียวเลยไอ้ของนอกกาย
แถวๆนี้
มันเป็นพาราไดม์เดิมใช่ไหมที่มันติดฝังว่าเงินทองเป็นของนอกกายพูดกันอยู่ประจำประจำอันนี้ก็เลยจะติดพอไก่ขึ้นมาเงินทองเป็นของนอกกายเลยเงินทองเป็นของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้ว่า ใช่ไหม <laughs> อ่ะ ก้าวไปด้วยใจมั่นคงซื่อตรงและมีความจริงใจ ฟูมฟักนวิถีไทยไทยทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงอ้าวเงินทอง ข้าวปลาที่เป็นของ จำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆเอ้าของจริงๆเงินทอง ข้าวปลา จำไว้ ของจริงๆไม่มีมายาของจริงๆไม่มีมายา ครับ ก็พอสนุกสนุกของปากของคอกับกิจกรรมกันต่อเสวนากันต่อนะครับ เพลงนี้แจกที่นี่ก็แจกด้วยแจกไปแล้ว
แจกเยอะแล้ว
ที่ 3 แผ่นแล้ว
เขาแจกมาเยอะแล้ว
โอ้โห หลายคนมองว่าไก่รวยชิบหายเลยทำซีดีแจกที่ไหนได้ยืมเงินเข้ามาทำ แต่ว่า ก็มีความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะให้ปรัชญาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกระจายไปในรูปแบบของเพลงนะครับก็เลยตั้งหน้าตั้งตาทำอาจารย์ยักษ์มีตังค์เท่าไหร่เอามา อาจารย์ธีระวงศ์เจริญมีตังค์เท่าไหร่เอามากสิกรรมธรรมชาติศูนย์ที่ราชภัฏได้ออกเงินให้ล่าสุดนะ จากพิษณุโลกนะออกเงินให้ 50,000 นะ ทำแผ่น ใหม่ล่าสุดสำนึกคุณแผ่นดิน ฟังคณะบดีฟังแล้วหูชอบมากผมก็ชอบใจที่แกชอบถ้าผมทำเพลงมาแล้วแกไม่ชอบเลยผมเสียใจเลย <laughs> นะครับที่เป็นปรัชญาในหลวงนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ดำเนินทางชีวิตด้วยความคิดที่ดีๆของตนเองทุกๆท่านครับสวัสดีครับ